มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ถล่มไทยพรุ่งนี้นะคะ พายุโซนร้อนโนอึล วันแรกหนักแน่ค่ะ สี่สิบสี่ จังหวัดยาวถึง ยี่สิบ กันยายนค่ะ วันที่ สิบเจ็ด กันยายนนะคะ กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศ พายุระดับ สาม โซนร้อนโนอึลนะคะ ซึ่งมีผลกระทบตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ฉบับที่ แปด ลงวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ โดยระบุว่าเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาของวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พายุระดับ สาม โซนร้อนโนอึลนะคะ บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางมีศูนย์กลางอยู่ที่ห่างประมาณ สี่ร้อยหกสิบ กิโลเมตร ทางด้านตะวันออกของเมืองดานังค่ะ ที่ประเทศเวียดนามนะคะ หรือว่าละติจูด สิบห้าจุดแปด องศาเหนือ ลองติจูด หนึ่งร้อยสิบสองจุดห้า องศาตะวันออก มีความเร็วลมนะคะ สูงสุด ใกล้ศูนย์กลางประมาณ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุกำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตก ค่อนทางเหนือด้วยความเร็ว ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ คาดว่าน่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลาง ระหว่างเมืองเวและเมืองดานังค่ะ และเคลื่อนเข้าสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและก็ภาคเหนือในช่วงวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน และประเทศไทยรวมไปถึงอ่าวไทยนะคะ จะมีกำลังแรงขึ้นค่ะ ทำให้ประเทศไทยนั้นมีฝนเพิ่มมากขึ้น โดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากแล้วก็มีลมแรงบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้ค่ะ โดยเริ่มมีผลกระทบในภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนนะคะ หลังจากนั้นภาคเหนือแล้วก็ภาคอื่นๆจะมีผลกระทบในระยะต่อไป จึงขอให้ประชาชนที่อาศัยในพื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักถึงหนักมากนะคะ ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ และระวังอันตรายจากลมแรงนะคะ โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่แล้วก็สิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงไว้ด้วยค่ะ คาดว่าพื้นที่นะคะ ที่จะได้รับผลกระทบมีดังต่อไปนี้นะคะ วันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บริเวณที่มีฝนตกหนักถึงหนักมากนะคะ ภาคเหนือจังหวัดพิษณุโลก เพชรบูรณ์ ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร และก็พิจิตรค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ จังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ นครพนม มุกดาหาร สกลนคร กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี อำนาจเจริญ ยโสธร และร้อยเอ็ดค่ะ ภาคกลางจังหวัดลพบุรี และก็สระบุรีค่ะ ส่วนภาคตะวันออกนะคะ จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ ภาคใต้นะคะ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง แล้วก็สตูลค่ะ วันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ บริเวณที่มีฝนตกหนักถึงหนักมาก ภาคเหนือนะคะ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง แพร่ พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ พิจิตร กำแพงเพชร สุโขทัย และจังหวัดตากค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ จังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ นครพนม มุกดาหาร สกลนคร กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี อำนาจเจริญ ยโสธร และจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ภาคกลางนะคะ จังหวัดกาญจนบุรี อุทัยธานี ชัยนาท นครสวรรค์ ลพบุรี และสระบุรีค่ะ รวมไปถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ ภาคตะวันออกจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราดค่ะ ภาคใต้จังหวัดเพชรบุรีนะคะ ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และก็สตูลค่ะ วันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บริเวณที่มีฝนตกหนักนะคะ ภาคเหนือจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก สุโขทัย และกำแพงเพชรค่ะ ภาคกลางจังหวัดราชบุรี กาญจนบุรี อุทัยธานี สุพรรณบุรี และชัยนาทค่ะ ภาคตะวันออกนะคะ จังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และก็จังหวัดตราดค่ะ ภาคใต้จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต แล้วก็กระบี่ค่ะ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยนะคะ จะมีกำลังแรงขึ้นโดยอ่าวไทยตอนบนและทะเลอันดามันนั้นมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตรนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สี่ เมตรค่ะ อ่าวไทยตอนล่างนะคะ คลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ชาวเรือนะคะ ควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือ หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองและเรือเล็กนะคะ ควรงดออกจากฝั่ง ในช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา อย่างใกล้ชิดนะคะ และสามารถติดตามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยา ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือว่าสายด่วนพยากรณ์อากาศ หนึ่งหนึ่งแปดสอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ประกาศณวันที่ สิบเจ็ด กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ